เรื่องนี้ก็เป็นข้อสังเกตของเพื่อนบ้านนะครับว่าทำไมสื่อบันเทิงของไทยถึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้มากขนาดนี้โดยก็ได้ยกไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นจีนหรือเกาหลีใต้จะสังเกตได้ว่านักแสดงจากเวียดนามก็จะหน้าตาคล้ายคนเวียดนามไปเลยนักแสดงจากจีนก็หน้าตาคล้ายคนจีนไปเลยนักแสดงจากเกาหลีใต้ก็คล้ายเกาหลีใต้แต่พอเป็นนักแสดงจากไทยครับทีนี้มันเป็นประเด็นตรงที่เขาบอกว่านักแสดงจากไทยมีทั้งคนที่หน้าคล้ายฝรั่งเป็นลูกครึ่งมาเลยมีทั้งหน้าตาคนคล้ายคนจีนเชื้อสายจีนก็มีด้วยเหมือนกันหรือจะมีบทที่แสดงเป็นคนอินเดียก็หาคนไทยที่หน้าตาคล้ายคนอินเดียได้ด้วยอะไรจะหลากหลายขนาดนั้นเลยเป็นประเด็นสนทนาจนเป็นที่มาของคำถามเลยครับว่าแล้วตกลงจริงๆนี่เป็นคนไทยจริงหรือเปล่าเพราะในชีวิตจริงเขาบอกว่าไม่ค่อยเจอคนไทยที่หน้าตาคล้ายๆกับนักแสดงที่โด่งดังมากๆในประเทศเลย เรื่องนี้นะครับอันที่จริงนะเกิดขึ้นในเวียดนามด้วยเช่นกันนะเมื่อภาพยนตร์ของไทยไปฉายที่เวียดนามก็มีคนถามนะครับว่าคนไทยโดยทั่วไปที่เจอบนท้องถนนเนี่ยหน้าตาแบบนี้เลยเหรอคือแม้แต่ทางฝั่งชาวเวียดนามนะครับก็สงสัยว่าหน้าตาของคนไทยนี่ออกไปแนวตะวันตกขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆดูไปทีละความเห็นทั้งทางฝั่งของชาวกัมพูชาและทางฝั่งของชาวเวียดนามไปด้วยแล้วกันนะครับซึ่งจริงๆเรื่องนี้มีคอมเมนต์พูดถึงกันมานานมากๆแล้วนะก็เป็นความสงสัยของเพื่อนบ้านนะครับแน่นอนว่าก่อนจะรับชมความคิดเห็นนะครับก็ขอแนะนำเสื้อยืดจากแบรนด์ไทยของเรานะครับที่โดดเด่นด้วยดีไซน์เรียบง่ายลงตัวเนื้อผ้านุ่มสบายระบายอากาศได้ดีพิถีพิถันในการผลิตมากๆนี่คือแบรนด์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเสื้อยืดนะครับในประเทศไทยเราเองถ้าสนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่มุมซ้ายล่างของคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ โดยทางฝั่งของความคิดเห็นนะครับก็มองว่าในประเทศไทยนะมีค่านิยมในการที่จะเลือกนักแสดงที่มีหน้าตาในแบบที่มันสวนทางกับชีวิตจริงๆของผู้คนหรือไม่ โดยก็มีความเห็นหนึ่งนะครับเขาบอกว่าหน้าตานักแสดงในประเทศไทยจำนวนไม่น้อยเลยที่หน้าตาต่างจากคนไทยในชีวิตประจำวันมากๆนักแสดงหลายๆคนหน้าตาออกไปในทางตะวันตกเลยพูดง่ายๆคือหน้าตาเหมือนฝรั่งแล้วกันนะครับซึ่งชาวกัมพูชาคนนี้นะครับก็บอกว่าไปๆมาดูสื่อบันเทิงจากไทยก็เริ่มสับสนแล้วว่านี่ใช่ละครไทยจริงหรือไม่แต่เรื่องนี้เองนะครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ในมุมมองตรงกันข้ามด้วยเช่นกันนะครับบ้างก็บอกว่าแต่นี่นะคือเอกลักษณ์ที่สร้างการจดจำเกี่ยวกับสื่อบันเทิงจากประเทศไทยให้กับผมนะจริงๆมันไม่ใช่แค่เริ่มจากในยุคปัจจุบันแต่เริ่มมาตั้งแต่ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วซะด้วยซ้ำนักแสดงตั้งแต่ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วยิ่งไปกันใหญ่เลยหน้าตาคล้ายฝรั่งกันใหญ่เลยในยุคนั้นคือเป็นลูกครึ่งกันเยอะเลยทีเดียวแต่เอาจริงๆผมคิดว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้สื่อบันเทิงของไทยสร้างเอกลักษณ์ได้เหนือจากเวียดนาม แน่นอนว่าจะเอาหน้าตาทั่วๆไปแบบคนในท้องถิ่นก็ได้แต่ความโดดเด่นมันอาจจะยังไม่มากพอและผมคาดว่าในประเทศไทยน่าจะต้องการที่จะตีตลาดในต่างประเทศมาตั้งแต่ต้นด้วยหรือไม่พวกเขาต้องการที่จะส่งสื่อบันเทิงออกไปต่างประเทศเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของนักแสดงก็น่าจะมีผลมากๆในเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน แต่ถ้าว่าในมุมมองเดียวกันเองนะครับจริงๆมันก็มีความคิดเห็นของชาวเวียดนามด้วยนะที่ก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยและเพิ่งจะพูดถึงไม่นานมานี้เองนะครับหลังจากที่ภาพยนตร์ไทยไปฉายที่เวียดนามแล้วก็เป็นกระแสมากๆนะครับทางฝั่งของความเห็นชาวเวียดนามนะครับผมก็จะเล่าเป็นคู่ขนานไปด้วยกันเลยแล้วกันนะฮะ ทางฝั่งของชาวเวียดนามนะครับมีคนตั้งคำถามอยู่เหมือนกันนะครับว่านี่คือหน้าตาของคนไทยโดยทั่วไปอย่างนั้นเหรอ คนไทยในชีวิตประจำวันหน้าตาแบบนี้เลยเหรอก็คือไปเห็นนักแสดงในเรื่องหนึ่งนะครับคือหน้าตาเขาเป็นลูกครึ่งเลยแหละนะฮะขณะที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนอื่นๆนะครับก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากๆผมได้มีโอกาสชมสื่อบันเทิงภาพยนตร์จากไทยเพียงไม่กี่ครั้งแต่ก็เพิ่งมาสังเกตเรื่องนี้เหมือนกันผมเข้าใจมาตลอดว่าคนไทยก็คงจะหน้าตาคล้ายๆกับคนเวียดนามหรืออาจจะต่างจากคนเวียดนามไปเพียงเล็กน้อยแต่พอดูนักแสดงชื่อดังจากประเทศไทยแล้วพวกเขาไม่ได้หน้าตาใกล้เคียงกับคนเวียดนามเลยสักนิดส่วนใหญ่แล้วหน้าตาดูออกไปทางตะวันตกมากๆแต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนให้ความเห็นอีกมุมมองนะครับว่าจะว่าไปในทางนั้นอย่างเดียวก็คงจะไม่ถูกอันที่จริงในไทยเนี่ยค่อนข้างมีความหลากหลายมากๆในประเทศไทยนะมีทั้งคนที่หน้าตาคล้ายกับคนเวียดนามคนที่หน้าตาคล้ายกับคนจีนหรือแม้กระทั่งคนที่หน้าตาคล้ายกับชาวตะวันตกผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความหลากหลายที่มีอยู่ในประเทศไทยซะมากกว่านะเรื่องนี้ต้องชมประเทศไทยซะด้วยซ้ำที่ทำให้ความหลากหลายที่มีอยู่ภายในประเทศสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขเพราะสามารถสังเกตได้ถึงบางประเทศเลยค่อนข้างจะแยกออกจากกันอย่างชัดเจนแต่เรื่องนี้ผมกลับมองว่าเป็นความน่าทึ่งของสื่อบันเทิงจากประเทศไทยนะคุณสังเกตได้เลยว่านักแสดงนั้นหน้าตามีความเป็นเอกลักษณ์ที่หลากหลายมากๆมากกว่าในสื่อบันเทิงจากเกาหลีใต้หรือแม้แต่สื่อบันเทิงในเวียดนามเองซะอีกจนเราคาดเดาแทบจะไม่ได้เลยว่าคนไทยจะหน้าตาประมาณไหนบ้างทีนี้กลับไปทางฝั่งของความเห็นชาวกัมพูชานะครับขณะที่บางความเห็นนะครับก็พูดคล้ายๆกันว่าในไทยนะมีนักแสดงที่หลากหลายและก็มีกลุ่มคนที่หน้าตาหลากหลายแตกต่างกันออกไปซึ่งจะมองในอีกมุมหนึ่งมันแสดงให้เห็นว่าไทยค่อนข้างจะเปิดรับผู้คนที่หลากหลายมากกว่าทุกๆประเทศในขณะที่พอมองไปแต่ละประเทศในแถบนี้ก็จะมีความเฉพาะตัวมากกว่าแต่อย่างไรก็ตามผมก็เห็นว่านักแสดงชาวไทยที่หน้าตาไปในทางเชื้อสายจีนก็มีอยู่ไม่น้อยนะเพียงแต่ว่านักแสดงที่หน้าตาออกไปทางตะวันตกก็อาจจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงในยุคนี้หรือไม่ นั่นก็เลยทำให้คนสังเกตได้ง่ายกว่า ทีนี้ครับก็มีความเห็นหนึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นแฟนละครเลยครับแต่เป็นทางฝั่งเพื่อนบ้านนะชาวกัมพูชาเนี่ยแหละครับเขาก็บอกนะครับว่าประเด็นอย่างหนึ่งที่มันค่อนข้างจะตรงกันข้ามก็คือในบทละครนะเป็นบทละครที่เป็นไทยย้อนยุค แต่ถ้าว่านักแสดงนั้นกำลังสวมชุดไทยทั้งทั้งที่หน้าตาไม่ได้คล้ายกับคนไทยเลยคือหน้าตาเป็นลูกครึ่งเป็นฝรั่งไปเลยอะไรแบบเนี้ย โดยคนนี้นะครับก็บอกว่าจากใจแฟนละครไทยเลยนะฉันมีความรู้สึกว่าบางทีแบบนี้ก็ทำให้คนที่มึงมาดูครั้งแรกๆก็อาจจะเข้าใจผิดได้นะว่านี่คือหน้าตาคนไทยในยุคสมัยก่อนขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาวิเคราะห์ว่า ผมมองว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นค่านิยมในเรื่องของความงามที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตั้งแต่ยุคอดีตตั้งแต่มีวงการบันเทิงมาเลยนะ คุณลองสังเกตได้เลยว่าตั้งแต่ดาราในยุคอดีตดาราสมัยก่อนนักแสดงในสมัยอดีตตั้งแต่ สามสิบ สิบสี่สิบ ปีที่แล้วไล่มาตั้งแต่ดูละครไทยในยุคแรกๆเลยก็มีนักแสดงที่หน้าตาคล้ายลูกครึ่งที่หน้าตาคล้ายๆกับฝรั่งแต่หน้าตาที่คล้ายๆไปในทางเชื้อสายจีนเพิ่งจะมาบูมในช่วงยุคหลังๆซะด้วยซ้ำนั่นก็ถือว่าในประเทศไทยนั้นมีการเปลี่ยนผ่านอย่างนั้นก็มีค่านิยมที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยอีกเหตุผลหนึ่งที่น่าจะพอวิเคราะห์ได้ก็คือโดยพื้นฐานของตัวละครไทยอาจจะไม่ได้เน้นความสมจริงหรือเหมือนจริงในชีวิตประจำวันมากนักคุณดูไปถึงรถยนต์ที่หรูหรารวมไปถึงบ้านที่อยู่ในฉากแล้วก็เป็นบ้านที่หรูหราใหญ่โตมากๆแบบนั้นมันก็ไม่ได้มีอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนทั้งนั้นแม้กระทั่งในเรื่องของหน้าตาของนักแสดงเองก็ด้วยเช่นกันแต่ขณะที่ความเห็นของชาวกัมพูชาในอีกมุมมองนะครับก็บอกว่าแต่จากการที่ผมดูภาพยนตร์ไทยมาหลายๆเรื่องนักแสดงส่วนใหญ่ก็หน้าตาเป็นคนไทยแท้ๆนะคือไม่ใช่เป็นลูกครึ่งผสมหรือเป็นคนเชื้อสายจีนไปทางใดทางหนึ่งแบบสุดโต่งขนาดนั้นนักแสดงที่ผมดูมาตั้งแต่ไหนแต่ไรที่หน้าตาเหมือนคนไทยแท้ๆก็มีด้วยเพียงแต่ว่าเป็นเพราะนักแสดงที่หน้าตาคล้ายๆลูกครึ่งนี้น่าจะเป็นที่สังเกตมากกว่าหรือไม่ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาบอกว่าอย่าไปทำความเข้าใจอะไรยากเลยมันเป็นเหมือนค่านิยมในวงการบันเทิงของประเทศไทยไปซะแล้วผมเชื่อว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะตีตลาดอะไรในต่างประเทศหรอกมันเป็นเรื่องของค่านิยมที่เกิดขึ้นของการคัดเลือกนักแสดงเท่านั้นแต่ในระยะหลังๆจะเห็นได้ชัดว่าในไทยก็เริ่มมีละครในแบบท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนั่นยิ่งทำให้เห็นความสมจริงมากขึ้นก่อนในยุคก่อนหน้านั้นที่นักแสดงก็จะเป็นในแบบพิมพ์นิยมยอดนิยมอย่างเดียวเลยแต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนเอาไปหยิบยกกับเกาหลีใต้ด้วยเช่นกันนะเขาก็บอกนะครับว่าคุณต้องไปดูที่เกาหลีใต้นะเกาหลีใต้ค่อนข้างมีความชาตินิยมมากๆก็จะเห็นได้ว่าในวงการบันเทิงเกาหลีใต้ก็ไม่ค่อยมีคนหน้าตาลูกครึ่งหรือหน้าตาคล้ายฝรั่งหรือเป็นฝรั่งมาเป็นนักแสดงในเกาหลีใต้ไม่ค่อยจะมีเลยตรงข้ามคนที่หน้าตาแบบเกาหลีแท้ๆนั่นเป็นที่นิยมมากๆเรื่องนี้น่าจะเป็นค่านิยมที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะตั้งแต่รับชมละครไทยมาตั้งแต่ยี่สิบปีก่อนก็มีทั้งดาราพิธีกรที่หน้าตาคล้ายฝรั่งอยู่ในวงการบันเทิงของไทยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยขณะที่เพื่อนบ้านอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกว่าคุณต้องย้อนกลับไปดูนักร้องดาราสมัยก่อนของประเทศไทยยิ่งเยอะกว่านี้ในยุคสมัยนี้เนี่ยยิ่งถือว่ามีความหลากหลายมากขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วนะแต่ก่อนหน้านั้นเหมือนจะเป็นเทรนด์มาเลยว่านักร้องนักแสดงนี้ต้องหน้าตามาโทนนี้กันทั้งนั้นโดยเฉพาะในช่วงยุค เก้าสิบ เป็นต้นมายิ่งเห็นได้ชัดว่าในช่วงยุคนั้นยิ่งเป็นที่นิยมมากๆมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าสัดส่วนของคนที่เป็นลูกครึ่งในโลกของความบันเทิงในประเทศไทยก็เลยดูมีจำนวนที่เยอะกว่าประเทศอื่นยังไงกันล่ะอย่างกรณีของเกาหลีใต้เนี่ยเอาไปเปรียบเทียบไม่ได้หรอกนะเพราะเกาหลีใต้ดูยังไงก็รู้ว่าที่นั่นน่ะค่อนข้างจะชาตินิยมมากๆนั่นน่าจะดูเป็นบริบทที่ต่างกันมากกว่า ซึ่งมีคอมเมนต์ของคนอื่นๆนะครับมาตอบสั้นๆบ้างนะครับบ้างก็บอกว่าผมเคยคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างเป็นจริงเป็นจังมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยมีคำถามแบบนี้มาวิเคราะห์กันอย่างเป็นจริงเป็นจังสักทีจริงๆเรื่องนี้มันดูไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะมันเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วอย่างที่หลายๆคนว่ามาจริงแต่ผมก็มองว่าเรื่องนี้อาจจะเพราะคนไทยถ้ามองดูดีๆในภูมิภาคแห่งนี้ ผมเชื่อว่าคนไทยนะค่อนข้างคุ้นเคยกับชาวตะวันตกมากที่สุดแล้ว ยิ่งถ้าย้อนกลับไปดูในช่วงแค่ยุค สามสิบ ปีที่แล้วยิ่งเห็นได้ชัดเลยว่าประเทศไทยนับว่าเป็นประเทศที่มีชาวต่างชาติเข้ามามากที่สุด มันก็เลยส่งผลไปถึงเรื่องของวงการบันเทิงด้วยเช่นกัน และก็เป็นค่านิยมไปโดยปริยาย ทีนี้ก็มีคนถามต่อนะครับว่าแล้วทำไมประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงเอาตั้งแต่กัมพูชาเวียดนามลาว โดยคนนี้นะครับก็บอกว่าคุณลองสังเกตดูนะแต่ละประเทศที่พูดมา ไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดง อย่างในเวียดนามเองที่อุตสาหกรรมบันเทิงกำลังเติบโตก็ไม่เห็นว่าในเวียดนามนักแสดงหรือว่านักร้องก็ยังหน้าตาคล้ายกับคนเวียดนามแท้ๆ แต่พอเป็นที่เมืองไทยทำไมมันตรงกันข้ามล่ะ ทั้งที่เป็นประเทศที่อยู่ใกล้กันด้วยมันคงไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากขนาดนั้น ซึ่งก็มีคนพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของความเป็นตัวเอง คือเขาจะบอกว่าไทยไม่เป็นตัวเองอย่างนั้นเหรอ เขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าจะสังเกตได้ว่าวงการบันเทิงของเวียดนาม จะเน้นในแบบคนที่เป็นตัวแทนของคนในท้องถิ่นอย่างแท้จริง ก็คือเป็นคนที่ดูเหมือนคนท้องถิ่นเลย ดังนั้นนักแสดงในเวียดนามจึงค่อนข้างดูมีความเป็นธรรมชาติมากๆ หน้าตานักแสดงที่มีชื่อเสียงในเวียดนามเป็นอย่างไรคนทั่วๆไปก็เป็นแบบนั้น ซึ่งจะตรงกันข้ามกับไทยที่นักแสดงอาจจะหน้าตาต่างจากคนทั่วไป ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเป็นตัวของตัวเอง และในกัมพูชาหรือแม้แต่ในลาวเองนักร้องที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังก็หน้าตาคล้ายๆกับคนท้องถิ่นนี่แหละ ตรงกันข้ามในประเทศไทยด้วยความที่อุตสาหกรรมบันเทิงในเติบโตมากๆ ถ้ามองในมุมนี้ผมกลับเชื่อว่าพวกเขามีการปรับแต่งให้ออกมาดีที่สุด ซึ่งบางทีมันก็อาจจะเกินจากความเป็นจริงไปบ้าง แต่เรื่องนี้นะครับมีคนเข้ามาตอบกลับนะครับว่า แต่ถ้าสังเกตในโซนของนักร้อง นักร้องส่วนใหญ่ในประเทศไทย ส่วนใหญ่นักร้องที่มีชื่อเสียงเท่าที่ผมรู้จักแล้วก็ฟังอยู่บ่อยๆ นักร้องส่วนใหญ่ในประเทศไทย ก็เป็นคนที่หน้าตาคล้ายๆคนไทยนะ หรืออาจจะมีคนเชื้อสายจีนปนมาบ้าง พอเป็นในมุมมองของนักร้องนั่นถือว่าน้อยมากๆเลยที่จะหน้าตาคล้ายกับฝรั่ง แต่ก็มีคนเข้ามาโต้แย้งอีกนะครับว่าคุณก็ต้องย้อนกลับไปดูในยุค เก้าสิบ แล้วกัน ในยุค เก้าสิบ คุณอาจจะพูดไม่ได้นะว่านักร้องหน้าตาคล้ายกับคนไทยแท้ๆในยุคนั้นน่ะเรียกว่าเป็นยุคเฟื่องฟูของนักร้องในประเทศไทยที่มีเชื้อสายต่างชาติทั้งนั้นเลย ซึ่งถัดมาจากนั้นนะครับมีความเห็นนี้วิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจนะครับ เขาก็บอกนะครับว่าเห็นได้ชัดว่าเรื่องนี้ทำไมถ้าเทียบเฉพาะในภูมิภาคนักแสดงหน้าตาของนักแสดงในไทยถึงมีความหลากหลายมากๆ อันที่จริงมันก็แสดงให้เห็นนะว่าอุตสาหกรรมบันเทิงของไทยค่อนข้างใหญ่โตมากกว่าเพื่อนบ้านไปไกลมากๆ เรียกว่าใหญ่โตกว่าเวียดนามด้วยเช่นกัน เวียดนามถึงแม้ว่ากำลังเติบโตกับอุตสาหกรรมบันเทิงของพวกเขาแต่ผมเชื่อว่าขนาดของวงการบันเทิงไม่ได้ใหญ่ไปกว่าไทยนะตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่ประชากรเยอะก็ตาม นักแสดงในประเทศไทยนะมีทางเลือกที่เยอะและก็กว้างมากๆไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เพียงอย่างเดียวซะด้วยซ้ำคุณรู้ไหมว่าวงการบันเทิงในไทยถ้าต้องการบทที่แสดงเป็นคนเวียดนามพวกเขาสามารถหาคนไทยที่หน้าตาคล้ายกับคนเวียดนามได้เลยโดยที่ ไม่ต้องไปแคสนักแสดงจากเวียดนามจริงๆแน่นอนผมกำลังเปรียบเทียบเรื่องนี้เป็นเรื่องของความหลากหลายที่มันเกิดขึ้นในวงการบันเทิงของไทยต่างหากซึ่งอันที่จริงหลายๆคนควรจะพูดถึงเรื่องนี้ซะด้วยซ้ำทีนี้คุณลองกลับไปสังเกตในภาพยนตร์หลายๆเรื่องก็ได้จะเห็นได้เลยว่าเวลามีบทที่จะต้องแสดงเป็นต่างชาติในประเทศไทยก็สามารถหานักแสดงภายในประเทศที่หน้าตาคล้ายกับคนต่างชาติได้เลยไม่ว่าจะเป็นคนจีนหรือจะเป็นฝรั่งหรือจะเป็นคนอินเดียก็ยังสามารถหาได้ทั้งๆที่ทุกคนเป็นคนไทยแท้ๆผมคิดว่านี่เนี่ยเป็นความมหัศจรรย์ของวงการบันเทิงของประเทศไทยเลยนะ และมาแสดงให้เห็นว่าอุตสาหกรรมบันเทิงของไทยค่อนข้างที่ใหญ่ๆโตกว่าที่คิดเอาไว้เยอะขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าแต่ผมกลับคิดว่าเป็นเพราะประเทศไทยไม่ได้มีการคุมอิทธิพลจากสื่อบันเทิงจากต่างประเทศซึ่งมันตรงกันข้ามกับเวียดนามนะที่การเปิดรับสื่อบันเทิงหรือว่าค่านิยมแบบตะวันตกก็อาจจะน้อยกว่าไทยถ้าว่ากันตามตรงในประเทศไทยในด้านของ part ของความบันเทิงประเทศไทยเรียกได้ว่าเปิดรับเต็มที่เลยทีเดียวทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นกระแสนิยมค่านิยมตามยุคสมัยไล่มาเรื่อยๆอย่างที่ได้มีการแสดงความคิดเห็นกันในประเทศไทยเปิดรับสื่อต่างชาติมาตั้งแต่ไหนแต่ไรซึ่งมันตรงกันข้ามกับเวียดนามนะที่เวียดนามค่อนข้างจะรับสื่อภายในประเทศตนเองเป็นหลักเพราะฉะนั้นในแง่ของความบันเทิงที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในยุคก่อนหน้านั้นก็ด้วยเช่นกันก็เลยทำให้ค่านิยมในเวียดนามยังคงเป็นแบบในเวียดนามอยู่เรื่องนี้คาดว่าจะเป็นกรณีคล้ายๆกันกับที่เกิดขึ้นในเกาหลีใต้หรือแม้กระทั่งในจีนด้วยจะเห็นได้ว่าในจีนนั้นก็ไม่ได้มีนักแสดงที่หน้าตาเหมือนลูกครึ่งประเทศอื่นๆเลยหน้าตานักแสดงที่มีชื่อเสียงส่วนใหญ่ก็หน้าตาเป็นแบบคนจีนทั้งนั้น ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าเรื่องนี้มันก็เลยเป็นกรณีศึกษายังไงล่ะว่าประเทศไทยไปทำยังไงมันก็น่าคิดนะครับว่าประเทศไทยไปทำยังไงถึงทำให้วงการบันเทิงของตนเองมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวขณะนี้แต่บางคนนะครับก็ยังเข้ามาบอกนะครับว่าแต่ที่เห็นคุณก็ต้องยอมรับนะว่านั่นคือคนไทยต่อให้เขาเป็นลูกครึ่งหรืออะไรก็ตามแต่แต่แต่นั่นน่ะคือคนไทยและก็มีสัญชาติไทยด้วยจะไม่ได้เป็นคนไทยอย่างไรกันล่ะก็ต้องเป็นคนไทยสิเพอๆผมกลับคิดว่าหลายๆคนอาจจะไปตั้งข้อสังเกตไปเองว่าทำไมหน้าตาไม่คล้ายกับคนไทยทั้งๆที่ถ้าหากย้อนกลับไปดูประเทศไทยนับว่าเป็นประเทศที่เปิดรับในด้านของเชื้อชาติมากๆที่มีความหลากหลาย หรือแม้กระทั่งคนจีนเองก็ต้องพูดถึงด้วยเช่นกันคนเชื้อสายจีนมีอยู่มากมายในประเทศไทยหลายๆคนก็ไม่ได้หน้าตาคล้ายกับคนไทยแท้ๆนะหลายๆคนหน้าตาออกไปทางจีนซะด้วยซ้ำก็ยังเป็นคนไทยเลยเพราะฉะนั้นแล้วคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นเรื่องของความหลากหลายทางเชื้อชาติที่มีอยู่อย่างชัดเจนในประเทศไทยและมันแสดงออกมาผ่านวงการบันเทิงของพวกเขานั่นเอง สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง จริงๆมันก็เป็นเรื่องสนทนาสัพเพเหระโดยทั่วไปนะครับไม่ได้เรื่องที่จริงจังอะไรนะเป็นข้อสังเกตของผู้คนในแถบเพื่อนบ้านนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับมาฟังกันต่อในวิดีโอหน้ายังมีอีกหลากหลายหัวข้อนะครับมาเล่ากันต่อในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ